ครับกัปตัน
เลเวล5แล้วเลเวล5แล้ว
ไอ yo what's up คือเฮ้ยอะไรอะ
มาโอ้ยโอ้ยมันด่านเดิมเลยอะ
เฮ้ย
skip
อะไรพีท
อะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ของใหม่เหรอ
Crescent Moon
อันนี้ของใหม่มันเป็นโหมดที่มันยากกว่าเดิมเลยเว้ย
เก็บ
เตะหลบเตะหลบ
Energy กูบอกกูทำไงอะเลือก
อ่า
เตะหลบครับเตะ
กูหมดเลย
เดินเดินอาร์ตเดินเดินเดินเดี๋ยวมันจะรีให้
หลบครับ หลบครับเอ้ย
เออโง่
เอ้ยแล้วกูปิดไฟยังไงอะ
เฮ้ยใครชนหัวไอ้เจเต้วะน่ะเอ้ยใครยกกูไอ้สัตว์เฮ้ยใครเอาค้อนมาตีกูเนี่ย
เฮ้ยนี่แหละน้ำยาอะไรไม่รู้กัปตัน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กัปตันนี่น้ำยาอะไรไม่รู้กัปตัน
เอ้ยใครเข็นรถไว้เหี้ย
ไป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 ไออาร์ตไออาร์ตอาร์ตอยู่นิ่งๆอาร์ตอยู่นิ่งๆกูเอาของวะ
โอ้ย
เฮ้ยกูได้ตัวนี้ไว้3,000 3,000 3,000 3,000หลบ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 ครับหลบครับ
เอาว่ะเฮ้ยอะไรอะมันคืออะไรอะ
เฮ้ยใครเป็นไอ้คนดำมันจะยกไปหาแม่มันก็จะเดิน
ไอ้อ่ะ โอ้ยทำเชี่ยกู เยี่ยงหวนเหี้ย
เฮ้ยไออาร์ตเฮีย
โอ้ย
ไม่เห็นมีตัวเหี้ยอะไรมาเลยวะ
ปล่อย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 เจ๊ปล่อย
ไอ้อาร์ตเจอเป็ดมึงอย่าไปจับมันนะเว้ย
เจ๊ปล่อยเจ๊ปล่อยเจ๊ปล่อย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยล้มล้มพีท
คืออะไรวะ
เป็นที่โดที่
ไอ้เจ
ปล่อยปล่อย
ไม่รู้อะ
ทำไมเสียงมึงสะท้อนจังวะ
ปล่อย
เออเป็นเสียงสะท้อนว่ะ
กูส้นตีนกูไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
หี
มันเล่นเปิดลำโพงเงี้ยชัวร์เลย
เฮ้ยคืออะไรอะคืออะไรอะเป็นอะไรเนี่ย
ได้ เล่นเหลี่ยมได้กะหรี่
เจ๊มันโอ้โหมึงปิดไปดิสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กูโดนจ้องโดนตาเลยไม่รู้อาร์ตลองเดินไปเดือน อ้าวมันหายไปแล้ววะ
ไปแล้ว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 ไม่วางก่อนดิเต้
วางก่อนวางก่อนวางก่อนไปวางก่อนวางก่อนไปปล่อยไปปล่อย
วางดิวางดิอ่ะปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
สวย
เปิดประตูดิอัพว้าย
เฮ้ย
โอ้ยซาบะเลโก
เฮ้ย
แล้วก็เอาฟาดหัว
พวกไอพีไปไหนกันหมดแล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้พีทคุยเลยเอา
เฮ้ยสวยกับตันกับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฟาดหัวไอ้พีทเอาฟาดหัวพีทเลย
ตัน
เฮ้ยเดี๋ยวของพังเดี๋ยวของพังไอ้เหี้ยเอาของไปส่งเอาของไปส่ง
ขึ้นมาดูเดี๋ยวขึ้นมาดู
ไม่มีไหมเอ้ยมีวะ
ก่อนมันครบราคาแล้วเฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยไปดิ
มึงลองกดเลขในอาร์ตเลข เลข6ถึงเลข9มั้งหรือเลข0เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตาเห็นไหม
เอ๊ะอันนี้แหละกูเป็นคนดำที่เป็นอันนี้แหละ
เฮ้ยเป็นคนนั้นเป็นคนจีนเหรอ
เออกูเป็นคนดำที่เป็นคนจีนเลย
เอาเรื่องกับตัน
เออ
<laughs> เฮ้ยใครหยิบอะไรมาอุ้ยเอาวะ
เกมมึงจะลากหาแม่มึงไงช่วยกันยกดิยกไม่ขึ้นว่ะ
กูไม่ขึ้น
มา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 เชิญ
เฮ้ยมึงไปหาก่อนนะมันอยู่ตรงไหนอะมึงหาก่อนไหมอะ
ไอ้พีทมันกดไปแล้ว
แถวนั้นแหละไป
วางก่อนดิ
ได้เดี๋ยวกู
วางวางวาง
เดี๋ยวกูมาหาให้มึงวางก่อนนะช่วยกันหากันดิเหี้ย
ฮะ
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรอเฮ้ยนี่ไงข้างบนนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างบนนี้ข้างบนนี้
ไอเจ ไปอยู่ดิเจไปอยู่ดิ
ไม่ใช่ว่ะ
ข้างบนตรงนั้นแหละคนตรงเจตรงเจตรงเจ
โอ้ข้างบนของเต็มข้างบนของเต็มเลยเหี้ยเต้
กัปตันทำอะไรกันอ่ะ
แบกของแบกของ
มันมีของอันหนึ่งกูยกไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยอะไรอะไบ
ไปข้างบนข้างบนมีกล่องอีก10,000อ่ะ
ไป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 
เจไปยกดิข้างบนมีอีก10,000อ่ะ
มี10,000เหรอ
เออมีกล่องเดิมอีก10,000อ่ะ
อันนี้นี่วางไว้ข้างล่างก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยยกใส่
เออเอารถไปมันมีอันหนึ่งที่มันเป็นกล่องใหญ่
จะไปแล้ว 800
เอาอะกัปตันเอาอะ
วางอยู่ตรงกลางทางอ่ะ
เนี่ยอีก 10,000เนี่ยมีอีกวันหนึ่งอ่ะรถกูมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเอารถเอาขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เออได้
อยู่วะเป็นใครอยู่วะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ย
เต้เต้
มันมาแล้วไอ้ขี้นี่มันมาแล้วไอ้อาร์ตระวัง รู้ว่า
เงินก่อน
ไม่อะไรอ่ะว่ามึงมีกล่องเยอะกันจังวะ
มันมีตัว
ตามไปไหนวะ
มา
เฮ้ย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 วาง
ไปแล้ว เฮ้ยเอาวางรถวางรถใส่รถใส่รถไว้ใส่รถไว้
เฮ้ยเฮียสองคันเลยสองอันเลยเฮียพี่น้องไอ้ฮะเดี๋ยววิ่งเยอะด้วยเดี๋ยวมึงนี่นะมึง
เฮ้ย มันมีที่โดดตรงนี้ด้วยไว้
ตีหน้าด้วย
<laughs> เฮ้ยตกมันมีของมาข้างบนเนี่ย
มันมีตัวเลเซอร์มีเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเดินขึ้นได้อะ
เฮ้ยมีตัวเลเซอร์นะห้องฝั่งโน้นนะเอ้ยใครกิ้งวะน่ะ
เฮ้ยตก
เฮ้ยมันจะเบียดกันไปทำไมวะไบค์กูไม่เข้าใจวะไปกันทีละคนไม่ได้วะ
กูออกมานานแล้วไอ้ควาย
เอาอย่างเงี้ยไอพีมึงตัวเล็กดิ
สัตว์ เออ เอาดิ
ไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะมึงต้องมาตั้งสักชั้นสองก็ได้ ไม่ถึงไม่ถึงกูจับไม่ได้
ไอ้อาร์ตพยายามอยู่
เฮ้ยไม่ถึงว่ะ นิดนึง
ถึง
ไอ้อาส่งมาดิอาส่งมาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยพีท
เฮ้ยอาร์ต เออเขา
โอ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยไอ้เหี้ยเต้
ไอ้ทางนี้อาร์ตเอาไปเร็วเฮ้ยระวังมีตัวสลามมาเลยกูมาระวัง
เฮ้ย เฮ้ย มันมีสลามอะลัยกุมมีสลามอะลัยกุม สัตว์มาดิเย็ดแม่ เฮ้ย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 มาทำเลยอ่ะ
ตัวเหี้ยเหรอวะนะ
กูจะบอกว่ามีคนตายเลยเว้ย
จริงเหรอ
ใช่
มากู
กูว่าไม่เจก็ไอ้ใบสองคนเลย
ต้องไปโง่ตัวไหนวะ
มีคนตายเลย
อันนี้คือให้อันนี้คือให้เลือดเพื่อนนะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอาร์ต
อุ้ย
อาร์ตหลบหลบ
ทำไมอุ้ย
เฮ้ยสลามมาเลยกู
อ๋อ
สวยพิษ
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอฮิวก่อน
อ้าวทำอะไรอ่ะ อันนี้มันคือฮิวเหรอ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยแล้ว ทุกคนหายไปไหนหมดวะ หรือแค่เราแล้วเหรอ
ตอนนี้อ๋อเหลือแค่เราแล้วไอ้สองคนนั้นตายแล้ว
ทราบแล้วกัปตัน
ปล่อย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 เฮ้ย
ไอ้เจโคตรมั่วมันต้องกดคลิกขวาหมุนในมันยาวอ่ะ
โอ้ย โอ้ยแป้ปืน
ไอ้เหี้ยเจมันไม่ยอมมาสองอย่างเอ้ยได้ละ
กูรู้ผิด
ไอพี่ลองยิงกูดิ
กูรู้ผิดเว้ยขอโทษเลย
เต้ลมเต้ลม
เอ้ยอย่ายิงกันอย่ายิงกันมึงยิงกูหาแม่มึงไงสัตว์
เต้ลมเต้ลม อือ
You fucking shit.
เวลา
Fuck you.
อือ
ไอ้นี่อะไรอะเพชร
Fuck you, you stupid ass nigga. What you gonna do?
เอ้ยนี่ก็ปืนเหมือนกันด้วยว่ะ
The fuck, what you gonna do?
เฮ้ยไปลองยิงกูดิไป
ไม่ปืนไม่โคตรรัวเลยว่ะ
ไอ้เจ๊ตาย
เอา เอา
อุ้ย
ไอเจตายหาไปแล้ว
เวลา เวลามาดิสัตว์เวลามาดิ
คุยเลยอ่ะคุยเลยยังแม่
โอ้ย
คุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะไอ้พีชที่กูเหลือหนึ่งเลยกูตาย
ไม่
โอ้ย
โดน
กูโดนช็อต ไอ้อาร์ตยิงกูเดี๋ยวกูตายเหี้ย เอาแล้วของแม่งเล่นกันมั่วละ
เฮ้ยอันนี้
มั่ว
เฮ้ยอันนี้ของดีนะเนี่ย
อาจจะ
เออ
เฮ้ยยิงเรียกกูเยอะเรียกกูเยอะ แล้วยิงว่ามันเลย ช่วยด้วย อยู่มาทีอยู่มาที
ไป
ไอ้สองคนนั้นเล่นไปเหลือหนึ่งแล้วเฮ้ย
เก็บไปก่อนได้อีกหนึ่ง เกมอ่อนในเกม
ไอ้สัตว์
เก็บไปเยอะอ่อนเลย
กูบอกว่าอย่ายิงอย่างนี้อันมันยิงกูแตกเลยเฮียเรื่องกูเหลือ
ไปมา
เอ๊ะกูตายได้ไงวะ
หนึ่งกูเติมเรื่องกันเลย
เอาคอมไปดิใครก็ได้เอาคอมไปดิ
กูไม่ถือเกียร์ถือ
ยาถือดาบไปเลยนะ
โอ้โหใครไม่ชนกูนะวะเปิดมาถ้ามันมีตัวเฮียเลย
ไประวังตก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 
อาร์ต มันตายแล้วมึงอาร์ตมันตายแล้วมึงโคตรเล่นนะ
อุ้ยใครอุ้ยนี่ของ 2,000 บาท เออ
เรียบร้อยลดไปแล้ว108
พี่มีของอีกพิษเราพึ่งไปแป๊บนึง คอมใหม่คอมใหม่ให้ไว้คอมใหม่ให้ไว้ I have CPU I have CPU จัดให้กัปตัน
พี่
ไหน
ไหนวะ
ช่วยกูยกหน่อยเฮียยกดิพี่ชนมันดิ เอ้ยสวยเอ้ยอะไร
เฮ้ย
ไอ้
อะตัวอะไร
ยก
จักรยานอะไรอ่ะ
อะจักรยานอะไรอะ
ได้ปะยกได้ปะยกกดได้ปะเฮ้ย
เฮ้ยใครจับมาน่ะ
โอ้ยอ้า
ยกพี่ยกพี่ยก เฮ้ยพี่ชนมาดิ
อุ้ย
กูตายโอ้กูตาย เรียบร้อยไอ้สัส
เอ้าแล้วเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอุปกรณ์เครื่องมือเมื่อกี้
เออกูโทษ หัวเหี้ยไปแม่งติ้งกิ้งอยู่อ้าวยะ
ระวัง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 
ไอ้
ไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ไอ้โดดตามเฮียหัว ไป
เนี่ย
โหดูทางโคตรเหี้ยเลยดูดิ
ไอ้เหี้ยเจไม่หมดแต่ยกของเต้มึงดูมันดิความเหี้ยของมันอะ
มาเดี๋ยวกูเอามึงไปชุบเดี๋ยวกูเอามึงกับไอ้อาร์ตไปชุบ
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะของหายไป 4,000
เดี๋ยวพูดหาแม่มึงกับตัวปืนไอ้เหี้ย
ของหายไป4,000มันยิงไอ้สัส
ปืน มาจับเสียงไว้อาตัวได้ไอ้เหี้ยนะ
เออตอนนี้มันจับเสียง เดินมันไม่เหมือน <laughs> เล่นไปมันจะพูดทำเหี้ยอะไรไหม
เอ้ย
เจ๊
เดี๋ยวกูว่าเราต้องกดดิสป่ะ
เจ๊ กูยังไม่รอดไอ้เกม
ทันนะพิษ ดิทันนะพิษเออจะพูดทำเหี้ยอะไร
ไอ้ใบอาร์มันจะเล่นเออใบไม่รู้มันลิง
ก็พูดให้มันสนุกไง
มึงพูดเพื่อนตายเลยเฮีย
นี่ไงยี่พีก็แตกไปเลย ยี่พีก็แตกไปดิ
แม่งยิง
เฮ้ยอาร์ตกูช่วยอาร์ต อุ้ยโหอาร์ต ของกี่หมื่นเนี่ยกัปตัน
ไม่ดีเลยไอ้
ตั้งก่อนตั้งก่อน
โห
อาร์ตจะหยิบขึ้นมาเป็นเบี้ยอะไร
ตั้งก่อนตั้งก่อน
เอาไอ้เหี้ยนภัสดีกว่ามึงเหรอ
วางลง
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งเสร็จปุ๊บยกหน้ายกหลังเนี่ย
เอากูยกนี้เฮ้ยมันเขียนได้นะพัดเรามันเขียนได้มันเขียนได้
ไป
เกมมันตบกูหันคอมาชนมันโผล่มาล่าง
แต่มันจะล้มเอาเด็ก
ไปช่วยด้วยไปของ 20,000ไปช่วยหน่อยใครก็ได้ตอนนั้นอะยกให้หน่อยช่วยกันยก
ไอ้อาร์ตไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยอาร์ตไปไหนเนี่ย
ตกมึงใจเย็นดิ
เนี่ย 20,000เพื่อนมานอน ไปเอา
อาร์ตเป็น
เอา
ของไป
ตัวมีประโยชน์หน่อยดิ
ไปใส่
อันนี้ไปส่งเลยนี่ไปส่งเลยไปส่งเลยไปส่งเลย
เอาไปใส่นู่นเลย เอาหัวเจไปด้วยหัวเจไปด้วยมานี่มานี่เดินมาทางนี้
เอ้า ตายหาไปแล้ว
ไปไหนอาร์ตไปไหน
เอาโทษ
เอาหัวเจมา เอาหัวเจมาเอาหัวเจ ก่อนเอาหัวเจมาก่อน ไอ้อาร์ตปล่อยไอ้สัตว์อาร์ตเดินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งดีตั้งดีตั้งดีทิศ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งตั้งตั้ง
มันพอมาเลยเฮ้ยพี ท
เดินออกมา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 ใจเย็นใจ
มามา
ไอ้เหี้ยหวนปล่อยหวนปล่อยมัน ไม่ต้องเสิร์ฟไปไม่ต้องเสิร์ฟไปไม่ต้องเสิร์ฟ
ไอ้ไบร์ทเฮ้ย
ไป
เฮ้ยตัวอะไรข้างหลังไหม
ไหนอุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรเต้เถียงความตีวันนี้อ่ะใจเย็นอ่ะ ดูยากดิ เฮ้ยยาทุบหัวมาแล้ว
อุ้ยเหี้ยตัวหัวเทียวตายเลย
ยันแปะเลยเรียบร้อยพัง เดี๋ยวไอ้อาร์ระวังพังครับยกมาค่อยๆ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 นั่นไงล่ะ
เอ้า โทษครับ
กูบอกว่าค่อย
โอเค
ๆยาเดินตกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยเอานี่เอานี่เอานี่
พาร์ท
เอานี่โยนลงไปนี่
ไปเราไปชุบที่อื่นเลยเราหากัน เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเอาไอ้เหี้ยไบร์ทมึงพาเพื่อนตายอีกแล้ว มึงไม่โยนเพื่อนไปตายทำไมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูไอ้เหี้ยนี่ไม่หาเลย
นี่ตัวระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิดยี่ตัวระเบิด เฮ้ย อุ้ยพีทตายพีท
แล้วมึงช่วยคุยอะไรกูบ้างอ่ะช่วย
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้ไบร์ทของไบร์ท
พีทอันนี้มันต้องอันนี้มันต้องเปิดบ้านหรือไม่ต้องเปิดป่ะมันจิ้มได้เลยป่ะ
อะไรมันจิ้มไปเลยมันจิ้มไปเลย
จิ้มไปเลยจิ้มไปเลยขอมือนึงขอมือนึงชิเมโจไดเพื่อนชิเมโจได
ใครพูดที่อะไรไว้นะ
อาร์ตอยู่เฉยๆ
โอ้ยเต้
ฮะ
เอ้า
ไบนี่ไบนี่ของนี่ชิเมโจไดไบชิเมโจได
เดี๋ยวมัน ชน
โอ้โหแล้วจะยกไปไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ชิเมโจได
โอ้ย
ชิเมโจได
มึงไปเด้ไปเด้
โคตรใหญ่เลยเฮีย
ไปเด้มึงต้องวางไว้แล้วไปหาที่ก่อน เต้มึงเอารถไป
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พุ้ย
เฮ้ยมันสิงหัวใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันสิงหัวใคร
Shut fucking ass up, bitch.
สวยพิษ นี่กูจับให้ ฆ่ามัน
เฮ้ยอยู่เนี่ยเจอแล้วรถมาเฮ้ยรถใครเข็นไปอ่ะ
เฮ้ยใครมันดันรถวะ
ใครพูดเหี้ยอะไรไม่หยุดเดี๋ยวไอ้สัส
เบียดพ่อกันเฮ้ยหุบปากหุบปากไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปส่งแล้วหุบปากสั่งไว้ทางนี้เดี๋ยวไป
ไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีรูตรงนี้ได้สัตว์เดี๋ยวกูทำตกอีก เอ้า
เฮ้ยอย่าพึ่งเอามาก่อน
โอ้ ย
เอาเดี๋ยวใส่
โอ้ยพี่ต่อ ไม่ ยี่นี่ไม่รู้ทาง ยี่นี่
วืบลงไปเลย
ยี่นี่
ตกไปมิสเตอร์บีนนะไหม
กูนึกว่าทำไมเจมี่ เฮ้ยหัวใครเนี่ย
เอา ไอ้เหี้ยหัวใครอีกคน
ไอ้เหี้ย หัวใคร
ไอ้เหี้ยโง่ไปกูยกของอยู่จะไป
ไอ้เหี้ยหัวนภัส
เอา
ดูทางได้ไงวะ
ไปเอานภัสจุบมาด้วยเหรอ
เหลือหัวทำไม
ไอ้เหี้ยเต้มันก็บอกว่าตรงนี้มันมีหลุมไอ้เหี้ยไอ้อาร์ต
ไอ้อาร์ตเดี๋ยวตายอาร์ต
เฮ้ยเอาไง
ไปก่อนไปก่อนเราต้องเอาถุง
โว้ ไอ้เต้
ฮะ
โยนทิ้ง
เฮ้ยอะไรอะโอ้โห
โอ้ยแต่ถุงมันเป็นหมื่นเลยนะพีทแน่ใจเหรอวะ
อุ้ย
ว่าไงเติ้ล
ไอ้เต้ตรงนี้ดิ
ไม่แต่เราเข้าไปไม่ได้
อะไรนะ
งั้นเดี๋ยวค่อยมาหยิบ
อุ้ย
ทำอะไรเฮ้ยอาร์ต
นะเอาลงมาก่อนไปเอาลงมาก่อน
อะไรเต้
คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอาร์ตมาทำอะไรอะทำยังไงอะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะเฮ้ยเงินเต็มเลยเต้
อ่า
อุ้ย ไม่ใช่เงินอุ้ยกูแตกเฮ้ยเต้ เต้จับกู เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยอย่าไปจับมันอย่าไปจับ
ร้อยโดนดูดตามไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย อะไรอะไข่
คืออะไรขอเงิน
มันจะดูด
นั่นน่ะ
ได้ไหมอ่ะ
มึงเข้าไปไอ้เจ๊มันจะจับหาแม่มึงอ่ะ
โอ้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊
เฮ้ย
มือจับกับเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัส
อาอยู่เฉยอาอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยเดี๋ยวกูถือหัวด้วยอ่ะพิษเดี๋ยวกูถือหัวด้วยเอามา
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตูน กูบอกว่ามึงอย่า จับไอ้สัส แล้วมันจะดูดมันเข้าไปข้างใน เว้ย
เฮ้ย มันดูดคนที่จับด้วย เอ้ยเรียบร้อยของแตกด้วยเลย
ออกของพังไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยพิษมึงเอาไอ้เหี้ยนี่ไปโยนทิ้งดิโอ้ ไอ้พิษตายด้วยเลยเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเจไอ้สัตว์หาของในเต็มอยู่ไหนวะโอ้ยเป็ด
โหดัน ดันดัน อย่าจับไว้อย่าจับ
ข้างบนนี้ป่ะวะ
เอ้ยใช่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 โอ้โห
โอ้ยไปทางข้างบนนี้ไปข้างบนข้างบนโอ้โหดูทางดิเหี้ย
ทางแม่งเอาสวัสดี <laughs> โอเคอ่ะสวัสดีเพื่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยมันหลายหัวรอแป๊บนึง <laughs> ไปมาเอาหัวไปดิ
ใครวะหัวใครวะ
หัวเฮียอาร์ตหัวไอ้เจเนี่ย หัวผีดาวหัวผีมายังอ่ะ
ยงบนยงบนหวยพี่ละ
ฮะ
โอ้มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยวะ
ใช่เหรอ
ใครเอาหวยเจเข้าไปข้างในกูไปเล่นแล้วเกมทุกตีเนี่ยปล่อยไม่ตายอะไรเหี้ย เออ
เอา <laughs> เอาไปไปหัวไปไปไป เอาไปหยิบไปไปหยิบไป ไอ้ไปชุบเพื่อน
อีตู น อีตู น อีตูน
ตื่นมาใส่ไอ้พวกเหี้ย
นภัสอ่ะ
เอา
ไอ้นภัสอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ
ใช่ปะอันนี้หัวอาร์ต
อยู่ข้างในปะไอ้นภัสอยู่ข้างในนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงนภัสอยู่นี่ไงเนี่ยนอนอยู่เนี่ยนอนตายอยู่ในเหี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค สวยครับตัน
เอาหวยเหลืองนี่ออกมาดิ
อย่าไว้อย่าไว้อย่าให้มันเล่นให้มันเล่นไปให้มันเล่นให้มันเล่นไป เย้เพื่อนเรากลับมาแล้วเราเดินดีๆทุกคนเดินดีๆลองตก ไม่มีฟันน้ำนมอันนึง
เฮ้ยเจเดโต้
<laughs> เก็บไว้อ่อนนิดนึง
ไอพีแล้วมึงก็ชนกูหาแม่มึง เอาได้เฮียเอ้ยดูไอพีดิ
<laughs>
ไอพีเดี๋ยวมันพังอย่าชนกู
เสร็จกูแล้วกูบอกเลยเสร็จกูแล้วเยี่ยงหวนเจอกู
โอ้ย
เฮ้ย เอากูตกให้ก็ได้อะ
<laughs> เอา มึงตายอีกแล้วเหรอ มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะสัตว์ เอา ไอ้เหี้ย ไอพีทไอพีทมีค้อนไหมพีท
ตกอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย
พีทมีค้อนไหมพีทกูโดนตัวละตัวพี่กูโดนไล่พีท พีทกูขอร้องละพีทกูโดนไล่พีทมันมาแล้ว
เต้ กู ไม่มีค้อนกูไม่มีค้อนเต้กูไม่มีค้อนอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหม่
อุ้ย เต้รอมันเดินมาตัวนี้เดี๋ยวกูจะท้ามันตก เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรไม่ได้
พีท พีทพีทพีทตัวนี้เราได้พีทพีทตรงนั้นเราได้
ไปเลยเต้ไปเลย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 มันแล้วทำไมมันถึงไม่ทำอะไรเราเลยหมายความว่าอะไรอ่ะแล้วกูทำอะไรมันไม่ได้ด้วยอ่ะ
กูไม่รู้ว่า พีทฝั่งนี้
เพราะอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าฝั่งตรงข้ามเหรอไอพีทมันคือฝั่งตรงข้าม
เต้มันมาแล้วเต้อะไรฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยใครเข็นรถ
มันอยู่คนละฝั่ง เฮ้ย ช่วยกูด้วยกัปตัน
ไม่เอาตายเออ
อุ้ย
ไอพี่ลีไอพี่ลี
พี่ลิ